กราบสบายดีท่านผู้ชม กราบสบายดีพี่น้องทุกท่าน มื้อนี้มาพบกับดาวเรืองคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลงขายเครื่องเป็นมื้อที่สองพี่น้อง บ่เคยจักเทื่อพี่น้อง เคยแบบว่าขายเครื่องเลยแบบ เพราะว่ามีคนเม้นเข้ามาว่าขายเครื่องมื้อหนึ่งได้เท่าใด สองมื้อได้เท่าใด อิหยังว่านี่นะ แล้วเรื่องขายเครื่องวานนี้กับมื้อนี้เนาะ ก็บ่ได้ขายดีปานใดพี่น้อง ขายสองมื้อเนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้เงินเท่าใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสิเอาเงินจำนวนนี้เนาะ ไปจ่ายค่าเบียร์พี่น้อง เพราะว่าค่าเบียร์เฮาบ่ทันได้จ่าย กายนั้นน่ะ เฮาซื้อสดหมดพี่น้องเอ้ย มีแต่เฮายังค้างแต่เบียร์เพิ่นเนาะ มื้ออื่นเฮาสิไปจ่ายค่าเบียร์ เพราะว่าเฮาขายเครื่องสองมื้อนี่ เฮาสิไปจ่ายค่าเบียร์ แต่บ่ฮู้ว่าสิพอบ่พี่น้องเอ้ย บ่ทรงสิพอดอกพี่น้องเอ้ย บ่พอเฮาก็สิเอาเงินเฮาอีกตื่มใส่พี่น้องเอ้ย สิขอนำบ่าวไก่ตื่มอีก
บ่าวไก่เงินหลายปานนั้นบ่นี่
บ่าวไก่เงินหลายพี่น้องเอ้ย เงินขายเครื่องสองมื้อพี่น้อง บ่ทันได้นับ บ่าวไก่นับว่า ดาวเรืองบ่แตะต้องเลย เพราะว่าบ่แม่นเงินเฮาสิไปซื้อเครื่อง เงินสิไปจ่ายค่าเบียร์พี่น้อง <laughs> ขายเครื่องสองมื้อพี่น้องเอ้ย ใบน้อยๆ เล็กๆ กัน เอาเด็กน้อยเอาไปซื้อขนมหมดเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิให้บ่าวไก่มานับเนาะว่าขายเครื่องสองมื้อได้เท่าใด
สบายดีพี่น้อง
ไผอยากฮู้ก็เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นำเด้อพี่น้องเด้อ กับสิมีเงินเขาเจ้ามาจ่ายหนี้นำพี่น้อง เงินเขาเจ้ามาจ่ายหนี้กะล้านปลายพี่น้องเอ้ย กายนั้นสิเป็นเงินขายเครื่องสองมื้อเฮา มื้อวานนี้กับมื้อนี้ เพราะว่ามื้อนี้กุดจีนเด้พี่น้อง ก็เลยแบบได้ขายแน่มื้อนี้กะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันพี่น้อง ขายเครื่องสองมื้อสิได้เท่าใดพี่น้องเอ้ย สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ขายกะขายบ่ดีปานใดดอก ธรรมดา กะพอได้ซื้อกินพี่น้อง พอเฮาบ่ทุกข์หั้นนะพี่น้อง พอแบบ สิว่าแนวใด ขายแล้วกะซื้อกินแล้วกะใช้เท่านั้นแหละ แต่ละมื้อนะ กะบ่ทุกข์แล้วกะบ่รวย กะธรรมดา
เฮ้ย
โดย
จะถ่ายคลิปอันนี้เขาสิว่าเฮาอวดบ่
ฮะ
จะถ่ายคลิปอันนี้
บ่แม่น อันที่ถ่ายนี่เพราะว่าให้พี่น้องรับรู้เลยเด้ว่า เงินจำนวนนี้นะ เพราะว่าให้เพิ่นรับรู้ว่าเฮาเฮ็ดงานทั้งหมดนี่นะ เฮายังค้างหนี้สินตัวใดแน่หั้นนะเฮ้ย เฮาก็อยากให้เพิ่นฮู้นำว่าเฮาเฮ็ดงานนี่เฮามีหนี้มีสินบ่หั้นนะ เฮายังติดหนี้แต่ค่าเบียร์พี่น้อง ค่าเบียร์น่ะเกือบ 100 ล้าน ค่าเบียร์น่ะ เงินจำนวนนี้นะเฮาจะไปจ่ายค่าเบียร์ แต่ว่าน่าจะบ่พอพี่น้องเอ้ย เฮาจะได้เอาเงินเฮาตื่มใส่อีก กายนั้นนั้นเฮาซื้อหมดพี่น้อง เฮาซื้อเอา นับแต่เป็นปูปลาซี้นเครื่องปรุงอิหยังเฮาซื้อเอาหมด เฮามีแต่ติดหนี้แต่ค่าเบียร์เนาะ เพราะว่าเพิ่นเอามาส่งให้เลยพี่น้อง มื้ออื่นนี่สิเอาเงินจำนวนนี้กับเงินที่เฮาได้ค่าซองไปจ่ายค่าเบียร์พี่น้อง แต่ว่าเรื่องลุบนี่ลุบอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย บ่อยากเว้าถึงพี่น้องแนวมัน บ่ได้อวดเนาะพี่น้องเนาะมาเว้าสู่พี่น้องฟังซื่อๆหั้นนะเพราะว่ามีเม่นน่ะเขามาถามว่าขายเครื่องแต่ละมื้อได้เท่าใดเดี๋ยวเราก็สิบอกเลยเพราะว่าอันปกติเราก็บ่ได้เว้าเนาะบ่ได้บอกให้รู้ดอกว่าขายได้เท่าใดแต่ว่าเราก็สิมาเฮ็ดแบบว่าเฮาสิเอาเงินจำนวนนี้ไปจ่ายค่าเบียร์เด้พี่น้องเราก็เลยอยากมาบอกเลยว่าเรายังติดหนี้ค่าหยังแหน่ที่เราจัดงานแต่งนี่ยังติดหนี้แต่ค่าเบียร์พี่น้อง ค่าเบียร์เราบ่ทันจ่ายเรากำลังสิมื้ออื่นสิไปจ่ายค่าเบียร์พี่น้องเอ้ย
ขายเครื่องอะพี่น้องเนาะอย่างบ่ได้แท้ๆเนาะมือเงียบๆดีนะ2-3 ล้านกีบพี่น้อง2-3 ล้านกีบนะ
ก็ไคกว่าบ่ลงพี่น้องเอ้ย
แล้วอย่างบ่ได้เลย2 ล้านพี่น้องมือหนึ่งนะ2 ล้านกีบครับเป็นเงินไทยประมาณ
จะว่า 6-7 พัน
6-7 พันบาทพี่น้องประมาณนี้แหละเป็นเงินไทย
คันแต่กี้นะก็8-9 พันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เงินมันขึ้นพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็บ่ได้หลายดอกพี่น้อง แต่ว่าแต่ช่วงยามเข้าโรงเรียนน่ะได้อยู่ประมาณ20,000 30,000ได้อยู่
แต่ช่วงเดือนนั้นกันยาพี่น้องเดือนตุลากันยาเนาะพวกนี้เขาเตรียมเครื่องเขาโรงเรียนเนาะเขาสิได้พวกนี้ มือหนึ่งนี่ได้อยู่พี่น้องบ่ได้ประมาทดอกนี่ ได้อยู่ มื้อละ20,000บ่ต่ำพี่น้อง20,000 บาทไทยนะ
ขนาดว่าอยู่ห้านเฮาบ่ได้ซื้อเครื่องเขาได้นี่พี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้คือทันได้ขึ้นสวรรค์เนาะบ่ไก่เพิ่นก็บ่สบาย แล้วเรื่องว่าพังอีกเบิ่งจักทิศหนึ่งให้เบาไก่เพิ่นไข้แน่แล้วก็ว่าสิขึ้นไปซื้อเครื่องกับเบาไก่ว่ะ เพราะว่าฮักก็แล้วงานพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ได้อัน ยังสิจ่ายค่าเบียร์อีกอยู่ ตืมเด้อบ่พอนะเด้อตืมใส่เด้อผู้บ่าว <laughs> เบาไก่บ่อึดเงินเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เว้าแล้วก็หัวเด้อพี่น้องเอ้ย อึดคือกันแหละพี่น้องเอ้ยไผ เราเรื่องเบาไก่นี่แฮงอึดเงิน <laughs>
ไก่เนี่ยครับบ่มันบ่แม่นว่าสิลืม บุญคุณทางผู้ใหญ่เนาะถ้าไก่บ่มีทางผู้ใหญ่ support ทางหลังพี่น้อง
แม่น
ก็คือสิบ่ได้ มาฮอดจุดนี้ดอกพี่น้องไก่มีผู้ใหญ่เนาะเว้าตรงโลดหลายคนก็สิรู้อยู่เนาะมีผู้ใหญ่ ใจดีเนาะทางเมืองนอกคอย support เนาะคอยดูแลห่วงใยเรา ห่วงใยไก่
แม่นละ แม่นละพี่น้องเอ้ย
แต่ตอนนี้เนาะก็หลายคนก็คือสิเข้าใจอยู่เนาะ ไก่มีครอบครัวเนาะก็สิต่างเก่าเนาะเพราะว่า ไก่ต้องรับผิดชอบโดยตัวเองเนาะเพราะว่าไก่มีครอบครัวแล้วทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ คงสิคิดแนวนั้นเนาะ
บ่เพราะว่าเพิ่นก็ส่งเบาไก่ฮอดอันจุดนี้แล้วหั้นนะเพิ่นก็เลยแบบ ว่าเพิ่นก็หายห่วงแล้วเนาะหั้นนะ
แต่เพิ่นยังบ่ได้ปะได้ถิ้มเนาะพี่น้องเพิ่นก็คอยส่งคอยห่วงอยู่เล็กๆน้อยๆเนาะก็
แม่นก็บ่ได้ แม่น
จากน้ำใจของเพิ่นนั่นแหละเนาะแต่เพิ่นอยากให้แต่ไก่ฮู้เนาะก็คือแบบเพิ่นอยากให้เฮาให้ไก่นี่เนาะ
อะ
ยืนด้วยตัวเองเนาะแล้วก็ ให้แข็งแกร่งด้วยตัวเองเนาะแต่
แม่น
เพิ่นก็ยัง อดห่วงบ่ได้พี่น้องเพิ่นก็คอยส่งเงินมาให้ว่างอันแต่งดองนี่ก็ คนละ200คนละ200เหรียญพี่น้องผู้ใหญ่เพิ่นว่า
เพราะว่าบางเทื่อ เงินจัดดองนี่ก็มาจากท่านผู้ใหญ่ก็ส่วนหนึ่งได้เพิ่นเอาให้ก็เป็นเงินบ่น้อยแล้วก็บ่หลายแต่ก็เพิ่นให้ส่ำนี้ก็ถือว่าหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม เป็นบุญของเราหั้นแหละ
เป็นบุญของเราที่ได้รับการช่วยเหลือจากเพิ่นส่ำนี้นะก็โอเค ดาวเรืองก็ขอขอบใจอันพ่อกับแม่เนาะผู้ที่เพิ่นอยู่เมืองนอก หรือว่าอยู่เมืองไทย ผู้ที่เพิ่น support แล้วก็ผู้ที่เพิ่นผูกแขนให้เราก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อแม่กับพ่อแล้วก็เอื้อยอ้ายเนาะ
อืม
ขอบใจหลายๆแม่นแล้วก็หมู่เพื่อนหลายหม้องหลายบ่อนแล้วก็
แล้วก็หมู่เพื่อนเนาะ หลายๆหม้องหลายบ่อน หมู่เพื่อนนั่นที่หม้องไก่ทำงานนำเนาะเพิ่นก็
แม่นล่ะพี่น้องเอ้ย
ผู้ส่งมาผูกแขนคนละ200คนละ500คนละ400ประมาณนี้นะพี่น้อง
แม่น
แล้วแต่กำลังเพิ่นเนาะมันก็ บ่ได้ว่าหยังเพื่อนบ่ถิ้มบ่ปะน่ะคือก็ถือว่าแบบเป็นเพื่อนที่ดีของเราแหละพี่น้อง
แม่นอันดาวเรืองหาก็ลงร้าน2วัน อันนี้เป็นเงินที่ขายเครื่อง2วันมื้อวานนี้กับมื้อนี้ ได้เท่าใดเฮ้ยเงินบาท
7,600
ได้ขายเกิบได้นะจึงได้นะ ขายเกิบอัน
2 3
ผ้าใบคู่ละพันนะจึง
7
ได้เงินบาทนะ แล้วก็เงินเขาเจ้ามาจ่ายหนี้พี่น้องเขาเจ้ามาติดหนี้เครื่องไปขายก็ล้านปลาย เท่าใดเฮ้ยเงินบาทนะ
7,600เงินบาท
เงินกีบเงินกีบเด้
เงินกีบก็4 ล้านบ่
5 ล้าน6 ล้านบ่ ป้าได้หลายเติบอยู่เนาะ
ห้า ห้า
โอ้เฮ้ยผู้ที่จูบได้หันเลยที่รัก
จุ่มนี้นะ
อืม อันในธงยังเท่าไหร่ล้านปลายเอามาใส่ผู้ที่จูบเลยเฮ้ย ผู้ที่จูบเลย
บ่ฮอดเนาะบ่ฮอดบ่
ฮอดผู้ที่จูบเฮ้ยเอามามา นี่อันนั้นนะ
เบิดเลยเงินพี่น้องเอ้ยใจ
เบิ่งเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งอันขายได้5 ล้าน5 ล้าน7 แสนบ่เฮ้ย ขายสองมื้อน่ะได้เงิน5 ล้าน7 แสนกับ 7,600บ่เฮ้ย
อืม
เออแม่นละพี่น้อง5 ล้าน7 แสนกับ7,600ขายได้อันเฮ้ยเจ้ามานะที่ข้อยสิแค่พูด อาเฮ็ดเป็นอันแหนบนะ เฮ็ดตีคือเฮาอันได้เงินนำผู้ใหญ่นะเออกับเงินบาทนำ
ตีเลย
<laughs> ขอโทษนะพี่น้องเด้อ
ตีก็ตีซะ
ป้าจุบจุบจุบเลยได้นะ <laughs> ห้าโหโหเหลืออีก <laughs> เหลืออีกเหลืออีกโอ้ยเป็นบุญคือเป็นบุญแต่ว่า ป้าเฮ้ยได้หลายเติบอยู่ได้ขายสองมื้อนี่กันเนาะ เกือบจุบเบียร์พี่น้องเอ้ย เอาทั้งหัวมันติแหละ
บ่ข้อยแหนบหลาย
ได้เงินทั้งหมดขายสองมื้อ เงินกีบ 5,700,000 เงินบาทน่ะ 7,600 บาท พี่น้องเอ้ย ป้า คนอะไร หนึ่ง สอง คือมาไหลคือหลือเนี่ย เออ รอเลย
โอ้ย เสียดายดิ
ขายสองมื้อ อ้าว มื้ออื่นก็ขายเอาใหม่ตั๋ว ธรรมดาสิได้เงินไปซื้อเครื่องแล้วนี่ <laughs> หากแนวมันเนาะพี่น้องเนาะ แนวมันพี่น้องเอ้ย สู้ๆ จั่งใดก็โฮมเอาใหม่ที่รัก ที่รักโฮมเอาใหม่ ตั้งใจมื้ออื่น โฮมเอาบัดนี้นะ มื้ออื่นขายกับมื้อฮื้อก็โฮมเอาอีก อันนี้เป็นเงินเขาเจ้ามาจ่ายหนี้นำพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเงินขายแต่สองมื้อ เพราะว่าสองมื้อนี่ขายบ่ดีปานใด เงินเขาเจ้ามาจ่ายหนี้นำ
จ่ายหนี้ก็ล้านปลาย
แม่น เขาเจ้าจ่ายหนี้ก็ล้านปลาย แล้วก็ยังอยู่ เขาเจ้ายังติดหนี้ดาวเรืองอยู่หัก
มื้อนี้ขายได้อยู่ประมาณ 3 ล้านปลายพี่น้อง ขาย
แม่น ขายเครื่องก็บ่ได้หลายเนาะ เป็นเงินไทยก็ประมาณ 9,000 พี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ
ก็บ่หลายปานใด กะอันเงินน่ะเด้อ หักกำไรน่ะบ่ได้หลายปานใดดอกพี่น้อง โตหนึ่ง 50 บาทกำไรนะ อันนี้นะเป็นทุนเฮาล้วนๆ เนาะ เพราะว่าขายเครื่องน่ะก็บ่พอว่าอันรวย แล้วก็บ่พอว่าสิอันนั้น แต่ว่าก็บ่ได้ประมาทพี่น้อง เขาบ่มีฮ้านก็เฮาก็อยู่บ่ได้เนาะเฮ้ยเนาะ เพราะว่าใช้กินอิหยังก็อยู่ในฮ้านหมดพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้อง คลิปนี้ดาวเรืองก็สิได้ขอลาเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อ อันผู้ที่เพิ่นอยากเบิ่งว่าดาวเรืองขายแต่ละมื้อได้เท่าใด ดาวเรืองก็ฉวยโอกาสเลยเนาะ เฮ็ดคลิปนี้เลย เพราะว่าสิไปจ่ายเบี้ยเขาเจ้าเลยพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าอาสาว่า เออ เฮ็ดคลิปเลยซะ คันว่าอันบ่มีงานดองแล้วก็บ่มีแบบสิไปจ่ายค่าเบียร์ ดาวเรืองก็จะบ่เฮ็ดคลิปดอกเนาะ ขายแต่ละมื้อเนาะ อันนี้ก็เทินว่าเฮาสิไปจ่ายค่าเบียร์ ดาวเรืองก็เลยว่า เออ สิเฮ็ดคลิปอัน ให้เพิ่นเบิ่งเลยซะเนาะว่าเฮาขายสองมื้อ ดาวเรืองลงฮ้านสองมื้อ ขายวันนี้กับมื้อนี้ อันสรุปแล้วได้เงินบาท 7,000 กับ 600 บาท กับเงินกีบ 5,750,000 เท่าใดนี่แหละ ดาวเรืองก็บ่ได้อันนั้น เอาละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ดาวเรืองก็สิได้ขอลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อ กราบสบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย